หมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณเป็นการปวดหลังปวดหลังแล้วลงขาแล้วคุณหมอบอกคุณนี่ฮะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมมันไหมฮะอันนี้คือหมอน อันนี้คือหมอน อันนี้หมอน แต่อันนี้มันฟีบติดกันนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคนนี้คืออะไรครับคนนี้มีการปวดหลังฮะแล้วก็มีการปวดหลังร้าวลงขาแล้วเป็นมาจนได้มีการปวดแสบร้อน คุณเห็นไหมครับว่าไม่มีหมอนเลยฮะแต่คุณหมอบอกว่าอะไรครับต้องไปผ่าตัดเพื่อเอาเหล็กไปยึดดามแล้วก็ใส่หมอนเทียม คนไข้ไม่ต้องการนะอายุ70 ปีแล้วกลัวแบบติดเตียงแล้วกลัวลำบากตัดสินใจมารักษากับหมอซันฮะหลักการนี่คือว่าคุณต้องไปเคลียร์ความปวดก่อนครับผมก็เคลียร์ความปวดด้วยครับกินยาแก้ปวดแล้วก็ไปจัดการตรงนี้ของเขาและอย่าลืมครับคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วผมก็ใช้ด้วยการฝังเข็มและสุดท้ายครับสิ่งที่ผมมาเติมนั้นหมอนก็คือการใช้ สารสกัดที่มันมีคุณสมบัติที่มันมีเหมือนน้ำในหมอนเช่นเรื่องของ UC2 เรื่องของโปรตีโอไกลแคนแบบนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้ครับลองไปทำตามที่หมอซันบอกแล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นบอกได้เลยนี้สุดท้ายแค่นี้ครับกลับเชียงใหม่ได้และ